สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 11 มิถุนายน 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 12 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 20 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 25 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 25 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 46 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 44 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 80 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 18 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 60 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 40 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 14 บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 24 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ 120 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 130 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 80 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 180 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 100 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 34 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 250 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 110 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 30 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 70 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 80 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 50 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 40 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 150 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 75 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 65 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 85 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 80 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 100 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 180 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 44 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 32 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 50 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 60 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 30 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 26 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 40 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 28 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 26 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 16 บาท ชะอมกำละ 15 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 30 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 10 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 8 บาท ผักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 120 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 20 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 26 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 18 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 25 บาท มะเขือเทศทอแดงกิโลกรัมละ 16 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 11 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 23 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 16 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 18 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 24 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 24 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 15 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 65 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 100 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 130 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวล่อกิโลกรัมละ 20 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 20 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 45 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 75 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 22 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 70 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 130 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 1.2 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 2.2 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 3.6 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 120 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 50 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 15 บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ 10 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 30 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12 ถึง 14 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 ถึง 18 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 30 ถึง 35 บาท ถั่วลิสงสดถังละ 10 กิโลกรัมถังละ 340 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 25 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 40 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 500 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 700 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 25 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 50 บาท
ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคาของต้นหอมนะครับย้อนหลังไป 1 ปีนะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เริ่มที่ เดือน พฤษภาคมนะครับ 2567 ราคาต้นหอมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 146 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนมิถุนายนนะครับ 2567 ราคาสูงสุดอยู่ที่ 133 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ถัดไปเดือนกรกฎาคมนะครับ 2567 ราคาสูงสุดอยู่ที่ 93 บาทต่อกิโลกรัม ถัดไปเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 122 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนกันยายน 2567 150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือน ตุลาคมนะครับ 2567 129 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤศจิกายน 2567 สูงสุดอยู่ที่ 147 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ต่อไปนะครับเป็น เดือนมกราคม 2568 นะครับ ราคาสูงสุดอยู่ที่ 75 บาทต่อกิโลกรัมนะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์ 2568 ราคาสูงสุดอยู่ที่ 42 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เดือนมีนาคมนะครับสูงสุดอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือนเมษายนนะครับ หรือเดือนที่ผ่านมานี่นะครับ เดือนเมษายนอยู่ที่262 บาทนะครับ62 บาทต่อกิโลกรัมนะครับนั่นก็คือราคา ย้อนหลังนะครับของต้นหอมนะครับไป 1 ปีนะครับ ก็ บางเดือนก็สูงนะครับ บางเดือนมีเดือนที่ราคาสูงสุดก็คือเดือน กันยายนนะครับ150 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงที่อากาศ น่าจะเปลี่ยนจากฤดูฝนเป็นฤดูหนาวนะครับเป็นต้นฤดูหนาวนะครับ อาจจะมีปัจจัยบางอย่างนะครับที่ทำให้ราคาในช่วงนี้ขยับขึ้นนะครับ ปัจจัยต่างๆล้วนมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ ฤดูกาลต่างๆนะครับอากาศ ล้วนมีผลทั้งหมดนะครับ คุณภาพของผลผลิตที่ออกมาสู่ตลาดแล้วก็ ขนาดของผลผลิตปริมาณของผลผลิตนะครับมีผลหมดนะครับ ก็ทุกท่านก็สามารถที่จะ นำสถิติ ราคาในแต่ละเดือนนะครับไปใช้ประกอบในการตัดสินใจว่า จะปลูกหรือไม่ปลูกดีนะครับหรือจะปลูกช่วงไหนดีนะครับให้ ผลผลิตออกมาได้ราคานะครับ ก็ ทุกท่านก็สามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้นะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ